มันก็จะ รื้อต้นมดยอบ ชุดที่ปลูกลงกระถางในตะกร้านะครับ ก็ อันนี้ตั้งแต่ปีใหม่ นะครับ ตั้งแต่ปีใหม่ จนวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลูกลงแปลงแล้วนะ ก็เลยได้รื้อออกมา แล้วก็ ลุงก็เด็ดใบส่วนหนึ่งออกไปเพื่อไปทำเป็น rubbing oil นะครับ เป็นน้ำมัน อะไรนะ น้ำมันนวดนะครับ น้ำมันนวด น้ำมันนวดแก้ปวด ตัวนี้ดีมากเลยนะเขาเรียกว่า Jerusalem myrrh หรือ Mecca myrrh นะครับเขาเจออยู่ในเยรูซาเล็มในเมกะอยู่ในช่วงนั้นนะครับอันนี้ก็คือ อีกตัวหนึ่งที่เด็ดมากเหมือนกัน พอสมควรนะครับ เป็น ชื่อเขาที่ซื้อมาก็ชื่อว่า Commiphora gileadensis แต่จริงๆแล้วมันก็สลับสับเปลี่ยนกันไประหว่าง หลายๆ 3-4 ตัวมันจำสับสนกันอยู่ ลุงก็ยังยืนยันได้ไม่ชัดเจนแม้แต่ข้อมูล Data บางแหล่งเขาก็บอกว่า ตัวนี้ก็เป็น Mecca myrrh Mecca gileadensis นะแต่ว่าเขาบางแหล่งก็จะบอกว่าโอ้อันนี้ก็ gileadensis เหมือนกันซึ่งใบเล็กๆกลมๆนะก็จะเป็นอีกข้อสงสัยที่ลุงก็ยังไม่ฟันธงแต่กลิ่นหอมมากตัวนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ Gilead myrrh Gilead เนี่ย Balm of Gilead เนี่ยในฝั่งอเมริกาเขาจะใช้เหมือนกับต้นนุ่นนะ ต้น touchwood ชนิดหนึ่งนะเป็นไม้เนื้อนุ่มชนิดหนึ่งแล้วก็มีดอกเขาก็จะเอาดอกไปทำเป็น balm ซึ่งสรรพคุณมันก็คล้ายๆเคียงกัน แต่ก็ลุงก็ไม่แน่ใจแต่มันก็จะมีแตกต่างกันอยู่ในข้อนะแต่ว่า ลุงมองว่า Gilead myrrh เนี่ยดีกว่า Gilead Balm of Gilead ตัวนั้นนะครับก็เลยมันก็เลยกลายเป็นชื่อ Balm of Gilead ตัวเดียวกัน นะครับมันก็เลยกลายเป็น Balm of Gilead เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้มีประวัติยาวนานมากเลยนะครับ1,500 ปีจากเอกสาร ของ Dioscorides ซึ่ง De Materia Medica นะครับตัวนั้นก็คืออยู่ในประวัติ แล้วก็ถูกอ้างอิงถูกพูดถึงในคัมภีร์ไบเบิลอยู่ประมาณ3ถึง3ครั้งได้มั้งนะก็ เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหประวัติศาสตร์ที่โอเคมากเลยนะผมก็เลยแบบว่าเอามันมาทำแล้วก็ในประวัติศาสตร์จริงๆชาวอียิปต์นะฮะหรือไม่ก็ชาว ตะวันออกกลางก็นำไปปรุงเป็นยาแล้วก็เป็นยาแก้ภูมิแพ้หอบหืดด้วย นะครับ ก็ โชคดีมากที่ลุงมีนะ โชคดีมากเดี๋ยวลุงก็จะปลูกให้หมดเลยประมาณ 30 ต้นได้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปปลูกข้างหลังบ้าน ตัวนี้เป็น Boswellia neglecta นะ Black frankincense นั่นเอง sweet myrrh ไอ sweet Boswellia sweet frankincense แต่ว่าพอถอนรากขึ้นมาปุ๊บก็เหี่ยวเฉาเลย เดี๋ยวก็ ไปจัดการกันใหม่พรุ่งนี้เช้าว่ากันนะ ตอนนี้ก็เป็นป่าเดี๋ยวก็จะเคลียร์กัน ให้จบจบกันไป นะครับ